สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะครับ ให้ไปปล้นบ้านกันดีกว่านะ ซึ่งวิธีการก็จะมีดังนี้ครับ หนึ่งก็คือเราต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เป็นต้นไปนะครับ ถึงจะสามารถปล้นได้ ต่อมาก็คือต้องไปหมุนวิทยุครับ เลือกคลื่นวิทยุที่บอกว่า เฮ้เจ้าขโมยนะ อันนี้เดลโจนะครับ ไม่เกี่ยว ต้องเลือกอันนี้ครับ นี่อันนี้ โอเค แล้วเราก็คลิกนะครับที่ตรงนี้เลยนะ จากนั้นกดตอบสนองครับ สักพักก็จะมีแก๊งบอยแบนด์นะครับ มาหาเราอยู่ตรงนี้ เออเขาจะมอบ quest ห้า quest ให้กับเรานะครับ ต้องทำให้เสร็จครบทุก quest นะครับ ถึงจะสามารถไปปล้นได้นะ ซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับ ไม่เหมือนกันหรอกแต่ละครั้ง นี่หลังจากนั้นเราทำ quest เสร็จครับ เราก็มาหาเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วกดเสร็จสิ้นนะ เขาก็จะเปิด map ให้นะครับ เราก็เตรียมของไว้ให้พร้อมนะ ซึ่งของที่ต้องเตรียมนะครับ มีหลายอย่างเลยนะ ก็คือนี่ครับระเบิด ซี โฟร์ แล้วก็ขวานนะครับ ขวานนี่ต้องเยอะหน่อยนะ ระเบิด ซี โฟร์ อย่างต่ำสองลูกนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเจอบ้านที่เป็นกำแพงหินก็ได้นะ กำแพงหินเนี่ยต้องใช้ระเบิด ซี โฟร์ ในการทำลายนะครับ ส่วนกำแพงไม้ใช้ขวานก็ได้นะ ใช้ขวานเหล็กนะครับทุกคน ส่วนขวานธรรมดาเนี่ยเราเอาไว้ทุบอ่ากล่องหรือหีบสมบัตินะครับ ไป ก็อย่าลืมนะอย่าอย่าลืมนะทุกคนว่าเราต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อาบน้ำก่อนนะ แล้วก็พกขวดน้ำไปด้วยก็ดีนะ เผื่อไปลักน้ำมันจากบ้านที่เราจะไปปล้นนะครับ อาบก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนรอนะ อ่ะโอเคครับ ถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์ก็มันน่าจะมีแล้วล่ะนะครับ ก็เอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่เดินตัวเปล่าไปนะ เราจะได้เก็บของได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะ หลังจากนั้นครับ พอเราออกมาจาก map ก็จะมีบ้านปรากฏขึ้นที่ map ที่แผนที่ใหญ่นะ ซึ่งบ้านนี้ก็จะไม่เหมือนกันหรอกแต่ละรอบนะครับ ของผมก็คือเจอบ้านนี้ครับวิกเตอร์นะ เดินทางไปเลยอ้อทุกคน มันมีเวลาจำกัดนะครับ ประมาณแปด แปดชั่วโมงนะ ต้องรีบไปปล้นนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีเกจเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่เราขยับอ่าทำลายสิ่งของในบ้านนะ หรือคราฟของในบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ มีเกจทำให้เกจเสียงเนี่ยเพิ่มระดับมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะ บางบ้านก็จะมีมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถขโมยน้ำมันของเขามาได้นะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไมผมถึงมีน้ำมันใช้เหลือเฟือ เห็นปะบางทีมันก็ได้เยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้นะทุกคน กำแพงแบบนี้ครับ ต้องใช้ระเบิด ซี โฟร์ เท่านั้นนะ ขวานทำลายไม่ได้นะครับ ตุ้มเหมือนบาดละเกตเสียงมันจะดังขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีคำเตือนนะว่าอย่าเสียงดังนะคุณพี่ แต่ทุกครั้งเวลาใช้ระเบิดนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะ เพราะว่า มันแรงนะครับ ระเบิดทีตายเลยนะ แบบนี้ แห่ แล้วก็ ยังสามารถใช้ รั้วหนามนะครับ กำจัดซอมบี้ได้นะ ถ้าบ้านไหนที่เขามีรั้วหนามตั้งแบบนี้นะครับ เราก็วิ่งวนไปเลยนะ อย่างน้อยๆก็ยังลด เลือดของซอมบี้ที่วิ่งตามเราได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่ทุบกล่องนะ เห็นปะเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดนะ มันจะขึ้นนะครับ เกล็ดเลือดอะไรล่ะ เกล็ดเสียงดัง นะครับ ก็จะมีของให้เราเก็บเยอะแยะเลยเนี่ย ล้อรถ เอ ที วี อาวุธนะครับ บาบาบานะครับ กระป๋องสีนะครับ เห็นไหมทุกคนไม่ว่าจะทุบอะไรก็ตามมันก็จะมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใช้กันอย่างระมัดระวังด้วยนะ เลือกทุบเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะครับ นะ ก็ของผม ปล้นก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์เรามีของเยอะก็จะดีมากเลยนะ ทีนี้ ที่อยากจะเตือนก็คืออย่าทำเกจเลือดจนถึงสีแดงนะครับ ไม่งั้นเจ้าบิ๊กวันมาหานะ สู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าบิ๊กวันที่นี่ฮิวเลือดเองได้ด้วยนะครับ บอกตรงๆว่ามันเป็นอมตะนั่นเองนะ ใครไม่ระวังนี่บอกเลยว่าได้เจอแน่นอนนะครับ ตุยที่นี่คือตุยได้แค่ครั้งเดียวนะ ตุยครั้งที่สองก็คือกลับมาไม่ได้นะครับ กระเป๋าดำหายไม่รู้นะ ถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ จะเริ่มปล้นกันนะครับผม โอเคนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะตัดกลับไปที่ปล้นเสร็จเลยนะครับ ก็จะออกจากบ้านนะครับ พอออกจากบ้านเนี่ยครับทุกคนบ้านมันจะหายไปเลยนะ ภายในเวลา แปด วินาทีนะครับ และเราก็จะได้เกตกะโหลกนะครับในการโดนปล้นด้วยนะ มีโอกาสที่จะโดนปล้นทุกครั้งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะให้ของดีไม่ดีนะ นี่เราก็เอาเอาของมาแบ่งกับนักจู่โจมที่เขาช่วยเปิดแมปให้นะครับ เปิดแมปบ้านที่เราจะปล้นเนี่ย ก็พยายามเลือกของให้มันถูกใจแล้วกันนะทุกคน ช่วงแรกๆเนี่ยให้ มาจิ้มฟันนะครับ สามอันก็มันก็พอใจแล้วล่ะ แต่หลังๆมามันจะเอาของยากขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมให้ บ่อยๆก็คือ อ่าแผงวงจรนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ เพราะว่าที่บ้านผมมีเยอะนะ ผมย่อย โทรศัพท์ไว้เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน มัน มันไม่ค่อยโอเคครับ ให้แผงวงจรแป๊บเดียวเห็นปะ ดูเหมือนจริงครับ ถ้ามันพูดแบบนี้แสดงว่ามันพอใจนะ เราก็กดแบ่งไปเลยครับ เท่านี้เองทุกคนเนี่ยการปล้นก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอยากปล้นต่อก็วิ่งไปที่ อ่า วิทยุนะครับ ไปทำแบบเดิมเลยนะ หมุนคลื่นหาไอ้เฮ้เจ้าขโมยอันนี้นะครับ เท่านี้เองนะทุกคน เดี๋ยวเขาก็มาใหม่นะครับ ที่บ้านเรารอแป๊บเดียวนะ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิด ทำไมเวลามีคนทำผิด ชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไม มันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม